สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามแลงช่วงค่ำๆพี่น้องจ๋า ตอนนี้หนึ่งทุ่มพอดี กลางเว้นก็สิฮ้อนพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เริ่มลมมาเริ่มอากาศเย็นแล้ว เขาว่าฝนสิตก แต่ว่าช่วงบ่ายนี่ก็คือฝนสิตกอยู่เด้ มันมืดสลัวสลัว ว่าสิไปกินข้าวอยู่เถียงสาววัน จักเพิ่นได้หยังกิน พากันกินข้าวแล้ว เริ่มสิฮ้อน ฮ้อนมาหลายมื้อละ หลังคายายรุ่นก็ยังบ่แล้ว
แซ่บเลยไม่เคยหิวข้าว
ปาดโถ่
ไป เอาเลย
สมพอจากบ่เห็นหน้าเห็นตา มากินข้าวอยู่นี่นี่เอง
สบายดีเด้อ
ซิมอนพรไซพี่น้องจ๋า บางคำเห็นเจแหล่มาหาเก็บ
นี่นะ
อีหยังอยู่เพิ่นว่าสิเมื่อมกเขียด
มันก็ใหญ่โพดหน่อย
เด้นะบ่ใหญ่มา
นี่
ข้าวโพด
ข้าวโพด
เปิดหีบเลยเด้อพี่
เก็บบางคำ
ข้าวข้าวโพดยายเอ่อข้าวโพดยายรุ่นพร้อมขายเด้อพี่น้องจ๋าฝักละสิบบาทเนี่ยผักใหญ่ๆพอ
น้องข้าวโพดยายรุ่น
อันนี้หนึ่งแล้ว
มื้อนี้เขาเจ้ามาอันมาซื้อแล้วเนาะอันนี้เพิ่นหนึ่งเอา ผักใหญ่ๆพร้อมขายแล้ว
แซ่บหวาน
ผู้ใดอยากได้ก็สั่งจองกันเข้ามาได้พี่น้องจ๋า เอาไปเฮ็ดหวานเอาไปแจกเอาไปนึ่งเอาไปต้ม
กินได้ยังไง
กำลังพอดีกินเนาะบ่แก่
เป็นยัง
คันแก่ก็บ่หวานอีกเด้
พอดีแซ่บ
มันเป็นข้าวโพดอ่า หวาน พันธุ์น้ำผึ้ง
ถ้าบริกินโดนเนาะข้าวผัดแซ่บอยู่
วันนี้สาวแสง
สบายดีจ้าลืมค่ะ
ออกมากินข้าวบ่มีออเดอร์บ่แสงมื้อนี้
มีหลายแฮะ
ออเดอร์เค้ก
มาขึ้นจังเมื่อ
บางวันออเดอร์หลายจนบ่ได้มีเวลาออกมากินข้าว
บางมันก็บ่มี
อีหยังเนี่ย
ข้าวผัด
ข้าวผัด ข้าวผัดเอ่อข้าวผัดฝีมืออำมาลาพี่น้องจ๋า
กุนเชียง
วัดใส่กุนเชีผัดใส่กุนเชียงใส่แครอทใส่ข้าวโพด ยังแซ่บอยู่บ่ยายรุ่น
ใช่แล้วที่มือยังอะไรอยู่
แซ่บกว่าเก่าละ ตะกี้เห็ดเค็มเนาะ
ผ่ากินน้ำคนป่วยเฮ้ยคนบ่ป่วยไปพาดบ่เป็น
เจะเบิ่งไว้แล้ว
อำมาลามาผัดข้าว สู่กิน
คนหายรสดีก็บ่มี
ยังก็บ่
ซอสพริกก็บ่มีเพราะว่าหัวเฮากันมันบ่มีบ่ะ
แม่อันนั้นยังอยู่แม่ เอาขาอยู่
กินโลด
ขากล่องมีแต่ล่างเพิ่มมาตั้งแล้ว
เสียงให้
เมื่อคืนนี่หมาจอกมาพี่น้องประมาณสี่สองทุ่มนี่แล้ว คืนวานเนี่ย เขาบอกว่ามันวิ่งไปทางเข้าบ้านผู้ใด
ผู้เฮือนไปเท้าเขียวผู้เองไปนำมาเท่า
อืม
มันไปฮอนอยู่
มันขึ้นจนชุดทอดวัด
อยู่โรงเรียน
หมาจอกเป็นหมาป่าออกมาหากินไก่
มันกบมัน แล่นไปอึดๆได้ยินเสียงเพิ่นแล่นไปอึด
ห่วงสู้อับ
ชูคือบ่อุบ จบเจอมันดังๆนี่
โอ้ยอย่าเจอพี่ถาเบิ่งตัวเนาะ
ขนาดบ่ได้เจอกูมันยังแล่นหนีเลยเขาเขาปากสวดไปนะ
บอกมันจะเชื่อมาก
มันมาจอบกินไก่อันไข่ข่อยหั่นล่ะ
อืม
มันเคยมามันก็มา
มันมาแล้วมันบ่ได้กินระวังหันนะ
อืม
มันสิได้กินแล้วมัน
ระวังเด้อ มันได้
มันจื้อไว้ไก่พันธุ์บอกให้
หูว่าไก่อยู่
ได้กินนะ
อ้อมชายช็อตไว้
นี่เดี๋ยวไก่ไผ่สิ
เวลามันมามันมาเป็นฝูงมันฮ้อง
จะไก่เท่านะไก่แพ้แต่คน
ฮ้องเป็นหมู่
เอา
ไม่ปกติวันนี้
แน่
มันแต่คน
จักกูบ่จักไก่กูก็มันหลายกูบ่จักอันใดเหี้ยอันใดบ่เหี้ย
มันจังบ่ได้เกลือ
อืมหมู่เฮาก็อยากบ่แม่นมากอะ <laughs> บางคนกินอยู่บ่เห็นละ
ไก่หลายตัวจำกัดบ่ได้เฮากะ
ข่อยยังบ่ทันได้ไปนับไก่อยู่
ไปนับเด้อของเจ้านะมันมาส่งเทื่อ
เพราะว่า
เขาของ
เรา
แม่แม่เฒ่าแต่แล้วว่าเห็นไก่อัน
ยามพอมาอีกดูหั่น อืม
ไก่หาจักไก่ไผแล้วว่ามันเป็นแค่ไก่พันธุ์นี่แหล้ว
อืม
บ่ได้นับ
เราว่าคันของเฮาละสิส่งเนาะ คันบ่แม่นละบ่ส่ง
เราเก็บบ่
อืมไปเฮือนเรา
มันมา
มันแตกกันได้เป็นพุง มันย้านหมา
มันตื่นโจร โจรมันจะป่าค่ะ
นักล่า
มามาเป็นหมู่เนาะโจรแบบนี้มันเป็นตาญาติ
โทรศัพท์ตัวใดวะ ยังเบิดบ่
เบิด
คันเบิดอัปเดตบ่ได้เลย
เต็มมื้อเช้า
ตายเบิดเลยบ่โทรศัพท์แต่นะ
มันไปแปลงครับ ยังไปสิไป
เจ้าสิแพง
ก็
บ่ได้ก็
อากาศร้อนแบบนี้ก็สิขายดีดอกพี่น้อง
เฉพาะทางโทรโทรอันโทรจำบ่ได้
น้ำ
เอาเบอร์อันนั้นให้
น้ำอ้อยเบิดเบิดแล้วบ่ยายรุ่น
เบิดแล้ว
เมื่อวานเพิ่นปั่นน้ำอ้อยขาย
ปั่นหกขวดบ่ได้ปั่นหลาย
อืม
บ้านเบิดไปเลย
นี่จะเหี้ย
อืมเบิดก็เบิด คันคนชื่อก็โคตรหลายก็ตัดก็โคตรก็อยากปั่น <laughs> อันนั้นก็อยากปั่นมันอื้อหกก็บ่ได้จำบาทงานเขา
มื้ออื่นข้อยก็สิเก็บหมักบวบขายอีกก่อน หมักบวบเห็ด
อืมเฮ็ดหยังกะ
ให้แม่น้องเมยไปขาย
เพราะว่าได้เป็นโลสองโลเลย
ในบ้านน่ะเขาเลาะอื้อเฮ็ดโคตรหลายเลย
โอ้ยบ่ได้ขายดอกใช้เห็นหนึ่งอัดแข็งไว้มีแต่น้ำลาย
มีแต่คนขายย่างสวนกันไปสวนกันมาอยู่
บ่ว่าสี่สิบเก้าบาทสี่สิบบาทเจ็บรถ
เขาขายดี
เมื่อวานข้อยขายถุงละสิบบาทเลย
โลหนึ่ง
เห็ดนะเออตอนแรกสิขายถุงละสามบาทก็เลยว่าเออทุกอย่างสิบบาทไปเลย
อืมโลหนึ่งหาสิบ สามสิบพัน
ห้าสิบบาทนะ
หนึ่งอัดแข้งไว้กินน้ำหน้าแล้วเนาะมันบ่ขายก็เฮ็ดก็ได้เฮ็ดนั่นได้
อืม คันบ่ได้ขายหนึ่งไว้รถยายรุ่น
เฮ้ยคนขายเฮ็ดนั่นลงมาแต่สบู่หลายเขาขายถูก
แม่นทางบ้านนะดูบ้านนะจ๊ะ
โนนสมบูรณ์โนนชมพู
แห้งก็งามเฮ็ดก็ปีหน้าบ่ปลูกดอกเอง มันขายยากมันสิบ่ได้ทุน
พุ่นมันต้องไปขายปลูกเดือนอันนั้น นั่นไปออกเดือนเก้า
ปีนี้ก็ใครแน่แต่ปลูกก่อนหมู่เนาะ แรกๆก็ได้ขายอยู่
พวกที่เขาหยัดเองนะเขาหยัดตลอดได้แบบมันออกตลอด
พอดีได้ทุนเนาะบัดนี้
เขาเอาเขาเลยเลย
เขาขายล่ะ
เดี๋ยวนี้คนคนเฮ็ดที่
ทุกคน
เป็นจั่งใดซิมอน
ป่ามันหลายเจ้า
ผัดข้าวฝีมืออำมาลา
เออหน้ามันบ่มี
แซ่บเสย
เฮ็ดป่าเขามันบ่ได้ขายเขาลบ
เออเนาะ
อิ่มอยู่บ่เบิดแล้วบ่แม่นนะสาม
เขาบ่เฮ็ด อืม
อาการของนางอำมาลาตอนนี้ อย่างที่พี่น้องเห็นแล้วพี่น้อง
มันเป็นเบอร์ๆอยู่
เป็นอ่าลิ้นกกลิ้นแข็งคล้ายๆคือคนเมาเวลาเว้าแล้วก็เว้าแบบ คล้ายๆคือเมาเหล้าเห็นบ่
แม่นแม่
เออเวลาเพิ่นเว้าล่ะ แล้วก็ซุมื้อนี้มื้อนี้นะเพิ่นเจ็บหัวปวดหัว อยากเป็นวิ่งเป็นเวียน อืม
ไม่พักผ่อน
ก็สรุปคือว่า ยังบ่ทันหายดีหั้นล่ะ
ยัง
แต่ว่าย้านเป็นหนักกว่าเก่าคันเป็นมาอีกก็สิได้ไปหาหมออีก
เออยากมันคืนอีกอู้ยากไปอีก
ทุกอย่างอะดีเบิด เหลือแต่สมองหั้นล่ะ
น่าเป็นห่วงนะเนาะ
เวลาเว้าก็ลิ้นพันกันลิ้นแข็ง
พกลิ้นก็จะแข็งค่ะ ข้าวต้มน้ำหอนหายมันกินแค่ยุ เอาผักหนอกมาต้มเข้าไปนะ อืมผักหนอกหน่อยเฮือนไปเถา
มันอยู่ในซ้ำคือบ่เห็น
ว่าจะชวนมาคำบ่มีน้ำ
อันนี้หวานดี
ข้าวโพด กำลังพอดีกิน ของยายรวยน่ะเบิดแล้วตัวแก่น่ะเก็บขายสามรอบ
กินเบิดอันนี้
แต่ว่าเหลือรอบสุดท้ายยังบ่ทันได้แก่หรอก ยังเหลือบ่หลายเนาะ ของยายรุ่นน่ะหลาย สองไร่
ช่องให้
อืม ถ้าผักใหญ่ก็ผักละสิบบาท ผักน้อยก็อาจสิ
อันได้หวาน
สามผักสี่ผักซาวแล้วแต่
เอาว่า เอาว่าจะย่อเส้นขึ้น เอาไว้
อิ่มแล้วบอกคน
มันเลยกินแล้วข้าวโพดเลย
ผัดหมี่ข้อยก็ยังยังอยู่เอามาให้แสงกิน ตอนแรกว่าสิเอาไปให้เจ๊แหล่แต่ว่าในถาดยังยังอยู่เด้
เออมาให้เจ้พ่อละในหิวข้าววังคำบักจอยเมื่อเอา
จานหนึ่งชั่วโมงก็กินเบิดแฮะ
อืม เบิดอีก
อยู่พุ่นก็กินข้าวแล้วพากัน
กินไส้กินได้ข้าวโพดนี่
แกงนก
ใช่ มาทางเขาบอก
หมกเขียด มีแต่เอิ้นเขากินนั่นกินนี่แล้วเบิ่งเขาก็อิ่ม
ไปหาเครื่อง เขาไปยันกึ่งไปเลย
อืม กินอยู่เบิดมื้อเด้
กินให้มันลิ้นหัวเนาะ
ตอนเที่ยงตอนบ่ายก็กิน เขาก็บ่ค่อยได้อดดอกเดี๋ยวกินเถียงหลังนั้นเดี๋ยวกินเถียงหลังนี้
ทำไมให้กรอบมาทางหลัง
จะได้เตียงแล้วนี่กินมาเด้อ
จนเขาบ่มีเวลากินอยู่เถียงเขาเองคิดเบิ่งอ่ะ ซุมื้อจนบ่ได้มื้อกินข้าวเถียงเจ้าของ สบายเจ้แหล่บ่เปลืองกับข้าวนางว่า อืม
บ่อึดคนเลี้ยงช่อยบ่
อืม ต้มไข่หน่วยเดียวก็อิ่ม ส่วนใหญ่ก็มากินข้าวพี่ถ้าเป็นตอนเที่ยง หรือตอนแลง
มีคนเป็นไงของแต่อยู่บ่มือมีแต่หมอน
มี
นี่
ไม่ชวนเมื่ออื่นก็ชวนไป
ยังบ่ยาอยู่ไปแล้ว
เอาไปแล้ว
เอา
เอา
ยายน่ะนะคล้ายคู่มือ ชาดำ
โพดเนาะ
เบิดคู่มือ
มันน่ะจึงมาแต่ไทยตะเตียน
มันจากดับเบิดละ
บ่ไปแต่เฮา
บ่ละไข่ครับ
เบิด
บ่กินบ่ข้าวโพดนี่
เอาไหมมาเย็นให้ร้านไหม
เขาอิ่ม
นั่นแล้ว
หวานเด้
เริ่มดูมันหวานอยู่บ่
แซ่บ
บอกกิน
อันนี้แตงโมมาใช่ซะ
มาแต่พุ่นละ
เตียงล่างนั่นแหละเอามาให้
เขามาแจก
อืม
บ่โมสวรรค์
แตงโมก็มีพี่น้องจ้านี่
เจ้าให้ขอยขอยให้เจ้าอยู่นี่แหละ
หัดก็หน่วยสุกหน่วยบ่สุกอยู่
เจ้าว่าสีดวงบ่ดีอยู่บ่
แต่บางหน่วยก็มันสุกโพดก็มันอยากอันนั้น อยากเน่า
ลูกเด่นไปตาย
แต่ส่วนใหญ่สุกเด้
วิ่งน้ำ อยู่บ้านก็เก๋สุดๆอยู่บ่โมนะสวนกันไปสวนกันมาอีหลายแฮง
เออ อัน แต่หมักโมมันบ่งามเด้อพี่นี่นะเขามาขายนะคะ
ของลุงเลินก็ว่าสิปิดแล้ว
มันบ่ทันชุกนะข้างล่างนะวังหนึ่ง
ของเราหน่วยใหญ่ๆ
เราสิเลือกเลือกเก็บแล้วว่าหน่วยน้ำมันแล้วว่ามันสุก
เราบ่ปานน่ะมันสิหวานไหมล่ะ
ปิดมาบ่มเอา ของเราน่ะหลายอยู่ของลุงเลิน
นะเลาะไป
มีแต่หน่วยใหญ่
ใส่ซาเล้งเลาะ จากนั้นเราก็ต่อกับมักกะโพดกับมักโม่ลงไปบัด
อืม
ลุงหนึ่งเนี่ย
อันนั้นน่ะผัวขายอันนี้เผ็ดเมียขาย
มันเป็นช่วงพี่น้องเนาะช่วงที่อ่าข้าวโพดก็มีแต่ข้าวโพดเขาเจ้าก็ปลูกขายหลายอยู่
อ้าวข้าวตู้เย็นยังบ่
ช่วงแตงโมก็แตงโม
ลมมา
ตัดแล้วบ่ได้ปลูกรอบสองบ่ยายรุ่นปีนี้
บ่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 ค่อยพักเมื่อย
ปีที่แล้วปลูกสองรอบ
ยังมีถั่วยังมีแตง
อุ้ยบ่แม่นฝนสิตกบ่
โย่เฮ้ยเนาะ
อืมลมกำลังมา
น่ะนะ
เขาบอกว่ามื้ออื่นมามื้อแลงเนี่ย
เออมันเหาะดูได้
พายุเข้า
มื้อนี้ก็ทรงคือฝนสิตกนี่
ดี
พายุฤดูร้อนอยู่ทางบ้านอะนะคะมันหอบอันน่ะไปเบิด ลมนะ
แต่ว่าปีนี้ถือว่าฝนมาช้าเดะแต่เก่าแต่ละปีนี่คือช่วงนี้ฝนมันสิตกเนาะ
เดือนสามแล้วเนาะ
แต่ปีใหม่มันมา
อืม
หาหมกม่วงน้อยบ่
ฝนตกห่ำดอกมะม่วง
จังหวะ
ปีนี้ยังบ่ทันได้ตกจักเทื่ออยู่
นะคันสิตกก็พาตก
แต่เก่ามันตกบุญเดือนสามบุญเฮือนหิน
เนาะ
อืม
สงสัยสิตกช่วงบุญเฮือนหิน
ปีว่าหันเห็นบ่น้ำเต็มไหเต็มคันเห็นบุญเฮือนหินนะ
เออเฮ้ย ไปบุญเพิ่นเห็นไปเบิ่งน้ำเหลืองมันจะสิตก น้ำมันมันบ่กิน
มันนี่คืออากาศเย็นช่วงฝนสิตกเด้อว่า
อืม
มันลมวีวีอยู่ อาหารการกินก็จักสิกินหยังพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละวัน เบิดหันก็แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง บางเทื่อก็เบื่อฮอดอาหารบ่กินฮอดข้าวเด้หาแนวนั้นแนวนี้กิน เนาะ
คุณตกขาเขียดแทงได้สู่บ่ไปได้กิน
หมูไก่ก็มีอยู่
เป็นคือเก่า
อู้คะแนนมันตกอย่างนี้อุ้ย
ยังแสบเนาะคนตก เขาเอามาขึ้นไหม
บ่ได้ไปเยื้องเขียดบ่นี่
บ่อยาก ก็จะเห็นได้กินเนาะเขียดนะ
เขาเจ้าเยื้องเขียดมาขายพี่น้องเขียดน้อยน่ะเขาก็ขายถุงละยี่สิบบาทคือกัน
ในตลาดอะไรหลาย
แม่น้องเหมยน่ะซื้อ
เขียน
ซื้อเขาแล้วมาหมกหมกเขียด
บักลายๆหนึ่งเนาะเก้าบาทนะ
อืม เจแลเพิ่นก็ซื้อมาหมก ซาวบาทพันไลอันสิบพันกีบ
เงินกี่เพิ่น
เขาก็เอาเงินกีบซื้อ
เออเขาบ่ได้ไล่ตามเงินบาทเนี่ย
อืม
อืม
เขามีแต่ว่าที่พันเก่านะเขาจะขาย
แม่
แซ่บเนาะ
เบิดแล้วเด้อ นี่
กินเลย
บ่นี่
บัดมีแล้วก็บ่ค่อยอยาก ข้าวโพดคือกันในของยายรวยเก็บเท่าใดเทื่อน่ะข้อยกินอยู่เทื่อเดียว
ก็อื่นนะ
อันนี้ก็ซี่มือต่อไปย่านอิ่มอยู่
เด็กๆก็จนบ่บ่กิน
บันเบิดลำยา
อิ่ม
บ่มีแล้วบ่อยากคือบ่มี
อืม
อืม ซื้อของแซ่บๆเนาะ
อืม
บัดบ่มีแล้วก็ซื้อเขาเจ้ากินเด้
มื้อหน้าเฮ็ดตำข้าวโพด
อืมแซ่บเลยตำข้าวโพด
ตำทะเล
อืม
ใส่กุ้งปลาหมึก
อร่อย
เข้ากันเนาะ
แซ่บข้าวโพดมันสิออกหวานๆ
ข้าวโพดเฮาหลายเนาะเฮาเฮ็ดกิน
หาแนวไปปกหูกเด้อยายลุน
อืมบ่ยากเลย
เดี๋ยวน้ำมันไหลสายคาบ หูกเปียกเบิดใกล้สิแล้วหรือยัง
เดี๋ยวสิย่างสิลงไปตำ แห้งกับบ่ทันได้
ผู้ใดย่างวับๆมานะ
มาเด้อมาเด้อลุง
มาเอาบัตร
มาเด้อกินข้าวโพดเด้อพ่อใหญ่ไข่ สิไปทางใด
คนมาหาบัตรแช่ๆมือน่ะอีเมยแล้วเอิ้นน้ำแต่เช้าโอ้ หาบัตรออกมา
กินนี่ค่ะ
ลูกไผ่เพิ่นก็ซื้อให้มื้อนี้ เอฟ ซี ก็ซื้อให้
บัตรรักยังลุง
เราก็ถือเลขของโคตร
ซื้อให้ไผ
ให้ลูกไผ่
อีกมาเนี่ย
ลูกไผ่ซื้อให้
ซื้อหยังซื้อ
ซื้อข้าวโพด
อ๋อซื้อข้าวโพด
เราก็ไม่เอื้อยแล้วซื้อให้นำ
ซ้ำสิกินอยู่สองเท่า
แม่น
อืม
กินบ่เบิดเอาไปขายลุง
ข้าวโพดพักเดียวก็อิ่ม
กินบ่เบิดเอาไปขาย
แล้วแกงแล้วแกงปลาแกงกันสามสี่ตัวแล้วก็กินสองเท่าอิ่มแล้ว
อืม
บ่ยากเด้
มีแกงป่าแต่บ่มีข้าวเหนียว
ต้มมาใส่ตู้เย็นด้วย
มันแข็งบ่
มื้อนี้กินง่ายๆพี่น้อง ข้าวผัดต้มข้าวโพดแล้วก็ผัดเส้นบะหมี่ ยังยังอยู่ อยากกินหยังสิมาประไซ ฮะบ่อยากหยัง
นั่ง
ปลาเผา
จะโลอยู่
หมูกระทะ
คอยค่ะ
เด็กอีโผล่
เขาบ่ค่อยอยากหยังดอกถามน้องทำก็บ่อยากหยัง
คอยกระป๋อมเนาะ
อืม
เกยกระยะ
ไอ้นี่อ้วน เออ
ก้อยใส่มะม่วงน้อยบ่
นี่จะไอ้อ้วน
เขามาขายในกระตุนน้อย
ข้างกายเป็ดทำนี่
คันเฮาเมืองหมูเสาสงสัยเฮาทันกระป๋อม
บักข้างเราไปยิ่งถิ่มเบิดแถวนั้นนะโอ้ยกระป๋อมหน่อย อย่ามือมาหาเลาะแถว
ๆมันจะอยู่แถวหัวเฮือน
เบยลองหาของมึงนมอื่นเธอเดินเทียง
ตัวน้อย
มีเบิดอยู่
มันใหญ่เดี๋ยว
ที่มองเห็นอยู่
แต่เขาไอ้อวดมาเอา
นี่มันใช่ไหม สิบ่อยบักสางหายิงกัน
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
สบายดีจ้า
มื้อนี้ก็อยู่หันก็มีคนเต็มอยู่เด้ มีคนมาเยี่ยมอำมาลาแน่เมื่อคืนนี่ก็เต็มอยู่ซุ้มเจสีซุ้ม บ่าวเอื้อหลายคนอยู่ เนาะ